สวัสดีครับผม วันนี้มาเก็บยอดอ้อยให้เชอรี่นะครับ ที่เขาตัดอ้อยอยู่นะครับผมเนี่ย ยอดอ้อยนะครับ ที่สวยนะครับผม ยอดสดยอดสดนะครับผม เนี่ย โชคดีหน่อยนะมีอ้อย ฤดูนี้ ยังได้กินยอดอ้อยอยู่นะครับผม ได้กินยอดอ้อยอยู่ พอได้นะครับผม
เอาลงคลิปมาได้ โอ้เอาเลย
<laughs> พอได้นะครับผมให้ช้างกินนะครับผม อืมครับผม อ้อยชาวบ้านอ้อยสดครับ
จมหาโยมยอดอ้อยมีแต่ยอดงาม
อู้ สวยจังเลย
ไม่ได้ลงย้ำนางเก๊กเราทำไมเนาะ
<laughs> ครับผม